เสนอตอนปฏิบัติการโค่นมาเฟีย เอาละตอนนี้จะเอาชอปเปอร์ฮาร์เลย์ขับเข้าไปก่อน จากนั้นก็จะทำลายรถคันนี้ทิ้งซะ อืม มันอยู่ไหนนะ ไอ้ผู้ร้ายเนี่ย ต้องจัดการมาสักหน่อยแล้ว เฮ้อ หวัดดี หวัดดีครับ ส่งเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เงินอะไรครับ เงินที่แกยักยอกฉันไปไงล่ะ แกต้องโดน อย่าหนีนะ แกอย่าหนี เฮ้อ คิดหนีเหรอ คิดจะหนีเหรอ น้อยแน่ไม่ง่ายหรอกเว้ย หนีใช่ไหม แกคิดหนีฉันใช่ไหม อย่าหนีนะเว้ย ฮ่าฮ่า ในที่สุด ฉันก็ขโมยเงินที่มันยักยอกฉันมาตั้งหลายแสน ฉันจะไปพร้อมกับรถเฟอร์รารี่สีเหลืองนี่ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มันจะลงยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ ลงยังไงเนี่ย เอ้ยช่วยช่วยช่วยเบรกไม่อยู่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  อืมฝ่าไฟแดงเลยอ้าวไฟเขียวแล้วเหรอเนี่ย อ๋อเขียวแล้ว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  ในการที่จะขโมยรถของ เจ้าพ่อค้ายา ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ง่ายเลยสักนิดเดียว เดี๋ยวต้องไปเปิดประตูหลังบ้านแป๊บ อืมไม่สิไม่สิ ปิดอันนี้ก่อน เปิดอีกบานเปิดอีกบานเปิดอีกบาน เอาละคราวนี้ก็เขาเอาเขาเอารถเข้าไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เข้ายังไงเนี่ย ติดกระจกมองหลัง ปิดประตูบ้านแป๊บ โอเค ฉันเข้าบ้านก่อนดีกว่า <laughs> ในที่สุด เราก็ได้ขโมยรถเฟอร์รารี่ เวอร์ชัน จี ที เอ มาจนได้ ฮ่าฮ่า สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันเลยดีกว่านะครับ สักครู่กำลังซูมอยู่ ครับ ก็ประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วสำหรับตอนที่มีชื่อว่าปฏิบัติการโค่นมาเฟีย คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ